บรรยากาศที่สะพานมอญอำเภอสังขละบุรีคึกคัก นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาร่วมตักบาตรและถ่ายภาพประทับใจ รับลมหนาวบรรยากาศเช้านี้ที่สะพานไม้อุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมบรรยากาศยามเช้า บนสะพานท่ามกลางอากาศที่เริ่มหนาวเย็น พร้อมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก่อนจะเดินทางข้ามไปยังชุมชนชาวมอญบ้านวังกะเพื่อร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเดินชิมช้อปชมอาหารและของที่ระลึกพื้นเมือง ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ใช้บริการเรือ ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ใช้บริการเรือนำเที่ยวออกไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณเมืองบาดาล ซึ่งประกอบด้วยวัดวังวิเวการาม วัดสมเด็จและวัดศรีสุวรรณ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen ของอำเภอสังขละบุรี ขณะนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติแห่ขึ้นเขาสันหนอกวัว เพื่อชมพระอาทิตย์ตกดินและชมทะเลหมอกยามเช้า ทั้งนี้เขาสันหนอกวัวตั้งอยู่บริเวณป่าเขาเขียว เขาใหญ่ หมู่ที่ สี่ ตำบลปรังเพล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ซึ่งยอดเขามีลักษณะคล้ายหนอกวัว จึงมีชื่อเรียกว่าสันหนอกวัว จนถึงปัจจุบัน นอกจากความสวยงามบนยอดเขาที่สามารถมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีความสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งนับว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาแหลม และยังเป็นยอดเขาที่ติดอันดับ สิบ ที่สุด อุทยานแห่งชาติ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกด้วย สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไปชมยอดเขาสันหนอกวัว อุทยานแห่งชาติเขาแหลม จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมและศึกษาธรรมชาติในเส้นทางดังกล่าว ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปได้สัมผัสและศึกษาธรรมชาติโดยตรง การเตรียมความพร้อมในการเดินป่าเขาสันหนอกวัว นอกจากอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้ายาสามัญเต็นท์ถุงนอน ถุงกันทาก เสื้อกันฝนและของใช้อื่นๆที่จำเป็นในการเดินป่า สิ่งสำคัญที่ควรเตรียมพร้อมให้มากที่สุดคือเตรียมร่างกายให้พร้อม เนื่องจากเส้นทางเดินป่าเขาสันหนอกวัว มีระยะทางเดินเท้าถึง เก้า กิโลเมตร โดยจะต้องเริ่มเดินจากจุดเริ่มต้นที่ระดับความสูง เก้าร้อยแปดสิบสาม เมตร และจะเดินไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆ จนถึงยอดเขาที่มีความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตร จึงขอแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่สนใจเตรียมร่างกายและใจให้พร้อม เพื่อจะได้มาชื่นชมความสวยงามของยอดเขาสันหนอกวัว